อันนี้ก็มีกล้ามเนื้อฝ่อลีบไปแล้ว คือเวลาเป็นหัดเขาก็จะมีอาการทางสมองอะค่ะ บางตัวก็จะทำให้ไม่สามารถเดินได้ เดี๋ยวอาจจะมีโกนขนทำแผลด้วยนะ ขาหน้าเจ็บหรอ
ค่ะ ใช่ เวลาเราโดนน่ะเขาจะ
มันจะเป็นพฤติกรรมไหม เพราะว่าตอนนี้จับก็ไม่เห็นร้องเลย ไม่บวมไม่อักเสบนะ แต่ก็ฝ่อลีบเหมือนกัน ตอนนี้น่าจะเป็นลักษณะก็คือไม่สามารถใช้ขาทั้งสี่ขาได้นะคะ ฝ่อลีบเลย
เขายังมีความรู้สึกไหมคะ
เดี๋ยวเจาะเลือดจ้ะ อันนี้จะดูว่ามีความรู้สึกไม่มีความรู้สึกคือเวลาหยิกต้องหันมากัดอะค่ะ อันนี้ก็คือไม่
อืม
เจ็บไหม
เก่งห่าง
มีชักบ้างแต่ไม่ร้อง อันนี้ขาหน้าหน่อยนะ อันนี้ยังเจ็บอยู่ เห็นไหมเจ็บอยู่ อ่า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 
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ขาหน้าขาหน้าพอจะมีความรู้สึก แต่ขาหลังก็คือไม่ไม่ค่อยตอบสนองอาจจะไม่มีความรู้สึกและขาหน้าขาหลังน่าจะช้ากว่าปกติจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเจาะเลือดเนาะ
ยังไม่ถึงกับตายร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช
ก็ยังพอ่มีความรู้สึกบ้าง
ใช่แล้วจ้ะก็ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ก็อาจจะกายภาพช่วยก็ได้จ้ะ
ค่ะ
กายภาพก็ยืดขางอขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะดูแลเรื่องแผลกดทับ ก็คือถ้านอนนานท่าเดิมนานๆก็ต้องคอยพลิกตัวช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นก็จะนอนท่าเดิมนานๆก็ก็จะมีแรงกดทับก็ทำให้เกิดแผล อันนี้เป็นม้ามนะคะ ม้ามก็ยังมีเนื้อเยื่อปกติอะจ๊ะ ก็คืออันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นม้าม ม้ามก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดเนาะ ก็ตอนนี้ที่ดูก็คือเนื้อเยื่อยังปกติในความหมายก็คือเราไม่ได้เห็นความเป็นแบบถุงน้ำหรือว่าเป็นก้อนเนื้อที่อยู่ในเนื้อม้าม เพราะว่าเนื้อม้ามก็ยังเรียบดีปกติอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะก็คือมันไม่ได้ท่าค่ะ มันต้องนอนหงาย อันนี้เรามาด้านข้างเป็นไง มันก็เลยเห็นแบบนี้ แต่ที่ดูก็คือลูก ขอบก็ยังเรียบอยู่อะค่ะ แล้วก็แยกอ่าชั้นนอกชั้นในได้ชัดเจน ชั้นนอกคือสีขาวทึบ ชั้นในคือสีดำ ก็ยังแยกได้อยู่ แต่รูปร่างถ้าดูจากจากมุมเนี้ยไม่สวย ไม่สวยในความหมายคือมันไม่ไม่ได้เป็นลักษณะคือรูปร่างชัดเจนอะมันก็จะกลืนๆไประหว่างชั้นนอกชั้นใน ดังนั้นเดี๋ยวต้องไปดูฟังก์ชันการทำงานของตัวไตว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือข้างด้านซ้ายจ้ะ ข้างซ้าย เนี่ยค่ะที่ถ่ายก็ได้ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับรูปไต นะคะรูปร่างของไตก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับไตด้านซ้าย อาจจะมีความเสื่อมก็ได้ อ่ะต่อไปนะไปไตด้านอื่นแล้วนะ ตับก็ยังปกติอยู่ เนี่ยคือตับมีถุงน้ำดีอยู่ตรงนี้ถุงดีมีตะกอนนิดหน่อย เพราะปกติน้ำก็ต้องเป็นถุงสีดำแต่สีขาวที่เห็นตรงนี้ก็คือตะกอนปกติถุงมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตับ ตอนนั้นค่าตับสูงเนาะ
ใช่ค่ะกินยามาจนลงแล้วค่ะ
ปกติแล้ว
ค่ะ
ตับก็ดูปกติอะค่ะ <laughs> ไม่มีไม่มีก้อนเนื้ออะไรเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะอันนี้คือตับเนี่ยสีตับเรียบดีปกติ
ค่ะ
สีก็ยังปกติ ถ้าเทียบกันกับม้าม เนี่ยเพราะว่าปกติม้ามต้องขาวกว่าตับไปแล้วนี่ก็สีปกติก็คือม้ามขาวกว่าตับตับก็ยังปกติ อ่ะต่อ ถ้าดูหมอว่าข้างนี้ยังดูดีกว่าข้างเมื่อกี้นะ มันยังแยกข้างนอกข้างในได้ อันนี้มันจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าเขาผอมแล้วเหมือนคล้ายๆกับไตมันเข้าไป ข้างใน ด้านในซี่โครงนี่ค่ะ เนี่ยไตของเขา ก็จะมีชั้นนอกชั้นใน อันนี้คือไตของเขา แต่เห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าอยู่ลึกมาก แต่ให้เท่าที่ดูก็ยังเห็นชั้นนอกชั้นในอยู่
ยังสวยที่สุดในซูชิ อืม สวยที่สุดใน
เนี่ยเจ้าของเห็นไหมอันเนี้ยไต มีชั้นนอกชั้นใน แต่มันจะไม่ค่อยชัดเพราะอยู่ลึก แต่จะหาภาพให้มันชัดกว่านี้
เหมือนหิวตา ตอนนี้ได้ซื้อให้อีส้มไปกิน เย็น เจ้าของร้าน
คือไตของเขา โอเค มันจะดูเรื่องของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดถูกไหมคะเม็ดเลือดแดงปกติไม่ต่ำนะคะปกติคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ปกติจ้ะเม็ดเลือดขาวโดยรวมยังปกติแต่ของเขาเป็นไวรัสกลุ่มหักเนาะมันจะทำให้เม็ดเลือดขาวบางตัวเริ่มต่ำก็คือลิมโฟไซต์อะค่ะอันนี้ก็คือต่ำลงถ้าจะเสริมอาจจะเสริมในเรื่องของกลุ่มกระตุ้นภูมิหรือเสริมวิตามินเรื่องบำรุงระบบประสาทอะไรเงี้ยค่ะบำรุงร่างกายอะช่วยส่วนเกล็ดเลือดก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติปกติ สองแสน ขึ้นไปมี สองแสนเก้าหมื่นหกพัน จ้ะ ก็ยังโอเคไปเลยเนาะอันนี้เป็นเรื่องของการตรวจการทำงานภายในร่างกายค่ะก็ดูกลูโคสมีเรื่องของตัวค่าของเสียค่าโปรตีนในเลือดค่าตับค่าถุงน้ำดีค่าน้ำตาลในเลือดปกติก็คือกลูโคสนะคะปกติก็คือ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้มี เก้าสิบสอง ครีเอตินีนอันนี้มาเป็นค่าที่บ่งบอกเรื่องความเสียหายของไตถ้าสูงกว่า หนึ่งจุดแปด แสดงว่าไตเสียหายไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตอนนี้ที่ตรวจอ่ะมันไม่ได้สูงกว่า หนึ่งจุดแปด แต่มันจะอยู่ในทิศทางที่ต่ำกว่าปกติก็คือ ศูนย์จุดสาม อันนี้จริงๆไม่ได้มองว่าไตมีความเสียหายนะอาจจะมองว่าที่มันต่ำเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อในร่างกายหรือบางตัวก็คือผอมกินได้น้อยเพราะว่าพวกนี้มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของมัดกล้ามเนื้อในร่างกายด้วยถ้าสมมุติว่ามัดกล้ามเนื้อในร่างกายมันมีน้อยหรือว่าผอมมากอาจจะทำให้ค่าตัวนี้ต่ำ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไตเสียหายเยอะหรือทำงานได้น้อยมันควรจะสูงมากกว่าต่ำค่ะแต่อันนี้เดี๋ยวจะมีการตรวจค่าไตอีกค่าหนึ่งประกอบไปด้วยว่าไตทำงานได้หรือเปล่านะคะเพราะตัวนี้มันไม่ได้แค่บ่งบอกเรื่องการทำงานของไตยังมันบ่งบอกเรื่องของตัว มัดกล้ามเนื้อหรือความผอมในร่างกายด้วยนะคะส่วนเรื่องของโปรตีนในเลือดปกติค่าตับปกติถุงน้ำดีอาจจะสูงกว่าปกติเล็กน้อยค่ะปกติไม่เกินสองร้อยสิบสอง สองร้อยสี่สิบแปดอันนี้ดูไปก่อนได้อาจจะแนะนำลดพวกอาหารที่ไขมันสูงแค่นั้นพอจ้ะ
หลังจากที่คุณหมอทำการอัลตราซาวด์ภายในท้องของน้องแล้ว ตรวจเลือดแล้วนะคะ คุณหมอเขาก็ ให้น้ำเกลือน้องนะคะ ผู้ช่วยหมอก็ทำความสะอาด โกนขนให้น้องนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่าน ที่เมตตาร่วมกันสมทบค่ารักษาพยาบาลให้กับน้องปีใหม่ ให้ได้ไปตรวจ โดยละเอียดนะคะ ที่โรงพยาบาลและได้รับยานะคะ เอามากินที่บ้าน ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มาฟังผลสรุป ไตของน้องนะคะ คุณหมอสรุปว่า
อันนี้ก็เป็นค่าการทำงานของไตเหมือนกัน แต่อันเนี้ยจะดีกว่า เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการดูการทำงานของไตโดยตรงจำเพาะกับไตเลย ถ้าไตมีความเสียหายแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะมีค่าตรงเนี้ยที่สูงกว่า สิบสี่ แต่ตอนเนี้ยก็คือ สิบสาม แสดงว่าไตยังทำงานได้ปกติเลย ไม่ได้มีปัญหา แต่อันเนี้ยยังยังยังด้อยกว่า คือถ้าไตมีความเสียหายเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะเกิน หนึ่งจุดแปด แต่ตอนนี้ที่ดูมันไม่ได้เกิน หนึ่งจุดแปด แต่มันต่ำ อันนี้อาจจะมีผลกับเรื่องของกล้ามเนื้อในร่างกายที่มันน้อย มันก็เลยทำให้ต่ำ เพราะอันนี้เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อในร่างกายด้วย